โอ้ทุกคนดูค่ะ
เจอเห็ดเดือนพฤษภาคมค่ะ Maipilz
นี่
เดินหาตั้งนานนะคะ ฝ่าจะเจอ
เห็ดเดือนพฤษภาคมค่ะ นี่นะ นี่ ธรรมดาเขาจะขึ้นเป็นวงกลมนะคะ นี่ป่ะ
Das ist nice.
เดี๋ยวให้ดูนะ เก็บเลย พี่ไม้เก็บเอานะ
วันนี้ที่นี่ก็อากาศไม่ดีแล้วนะคะ ทั้งลมทั้งฝน และก็มีลูกเห็บด้วยค่ะ เห็ดเดือนพฤษภา
ถ้าเจอแล้วเจอเยอะอยู่เนาะ
เขาจะขึ้นที่เก่าทุกปีนะคะ ถ้าเราเจอเขาตรงไหน
Ups.
กลิ่นแรงมาก
กลิ่นเขาออกแตงกวาค่ะ
โอ้ย ลูกเห็บตก
Ui,
ลูกเห็บตกแล้ว
Aga. Mal schneiden.
เออ ตัดเลย
เขาจะเป็นเห็ดที่ดูง่ายอยู่นะคะ เขาจะเป็นเห็ดสีขาว เห็ดแรกที่เกิดในเดือนมิถุนาคมค่ะ แต่ปีนี้เขาขึ้นเร็วมากเลยค่ะ ทุกปีจะเจอเขากลางเดือนหรือสิ้นเดือนสภาค่ะ
Geschnitten,
เราดมเขาเราก็จะรู้เลยนะคะว่าเป็นเขา
Zack.
นี่
เพราะกลิ่นเขาแรงมากนะคะ กลิ่นออกแตงกวาเลยค่ะ หรือว่าเหมือนกับแป้งอะ ออกชื้นๆเหมือนกับแป้งถ้าโดนน้ำแล้วกลิ่นแบบนั้นเลยค่ะ
Schön. Fresh. Fresh, fresh.
อือหือ นี่ ตรงนี้ของน้ำ น้ำ
Ja, wie brennt. Sicher.
โอ้โห ดูนี่
Ist ja bleib.
ว้าว อือหือ ดู งา มมาก
Schön, hä?
ชอบเก็บเขาไปทำผัดขิงมากเลยนะคะ อร่อยสุดๆ
อ่ะ
Mega verbrannt, hä?
อืม
โดนต้นตำแยแล้วนะคะ
Wir sind nur viel.
อ๋อ
Du hast am Schluss noch aufgegeben, hä? <laughs>
เดินกันตั้งนานเลยนะคะวันนี้ ไม่นึกแล้วนะว่าจะเจอ ลูกเห็บตก ตกเยอะเลยตอนนี้ ไม่แก
Reingeschossen. Ui, ui, ui.
โอ้โห โอ้โห ตกเยอะเลยนะดีนะอยู่ใต้ต้นไม้นี่ ทีเดียวเลยโอ้โหดูค่ะทุกคน
Ah.
ดู มองเห็นหรือเปล่าเอ่ยตกใหญ่เลย ลูกเห็บ
Mega schön.
Schön, hä?
Äh.
Da
มีทั้งหนามมีทั้งต้นตำแยเลยค่ะ
อยู่ใต้เนี้ย
Ah ja, cool. Wieso ziehst
พี่ไม้โดนไปหลายครั้งแล้วนี่
du? Ja,
บนใหญ่เลย
ja, perfekt. Du, mega heiß. Und ich ja, bleib. Was soll das sein?
ว้าว
Die sind mega, hä?
อือฮะโอ้ยต่อ
Super fresh.
นี่ยังเล็กอยู่ปล่อยเอาได้ไหม ไม่เอาเนาะ
Ja, das war auch.
เอาไปต่อหัดได้ปะ หัดเนี่ยมาสเตอร์เก Das da wegschneiden. Au.
Ah, dort unten. Ah, ja. Die zieht wie ein Psychopath. Hör auf, Anisha.
สวยตรงนี้ ขาอวบเลยค่ะ
Eine Gestörte. Machst du? Hä?
Aufnehmen.
<laughs> So nah.
Zum Beispiel.
Ja, viel zu nah.
ชอบอยู่ตามแถวแถว ริมป่านะคะ แถวริมริมป่า เห็ดเดือนพฤษภาคม Maipilz ค่ะ
ตรงนี้หลายดอกเลย ถ้าเจอเขาบางทีนี่ก็เจอเป็นกลุ่มเลยนะ กลุ่มใหญ่มาก ตรงนี้ก็คงประมาณหกกว่าดอก เจ็ดดอก ตรงนี้ขายาวไม่อวบ
พี่ไม้เขาเจอเห็ดหูหนูค่ะ
นั่งทำอะไร ฮะ
นั่งรอใครคะ
ไหนแล้วเหรอ สวยมากเลยนะตรงนี้ดูดิ
เจอเห็ดขอนค่ะทุกๆคน ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ มาเร็วมาก อากาศไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เห็ดงงเหมือนเราเลยแหละ เห็ดนี้เขาจะขึ้นแต่ที่ขอนไม้นะคะ เป็นขอนต้นไม้ที่มีใบอะค่ะ ไม่ใช่ต้นสนค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ เห็ดนี้ เอาไปผัดขิง เอาไปแกง เอาไปผัด ในห้างเขามีขายนะคะ เขาดองไว้ในขวด หาซื้อได้ แต่เขาเอาไปรวมกับเห็ดอื่นค่ะ สดสดไม่มีขายค่ะ เราต้องไปหาเก็บเอาเองนะ
อืม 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 ลื่น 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 เปียกน้ำแล้วลื่นนะคะ
Schön da oben.
โอ้
Schön groß, hä?
อืม ใหญ่แล้วนะคะ
Ich mal die rechts. Die da vielleicht noch.
Ja. Ja, vielleicht. Oh.
พอแล้วเด้อ
Ja.
เดี๋ยวใส่ครับซื้อแล้วเราไป ไปดูตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นก็น่าจะมีอีก
ตรงนู้นเขาก็มีขอนนู้นนะคะ เขาจะขึ้นทุกปีเหมือนกันไปดูก่อนว่ามีหรือยัง ขึ้นหรือยัง
ไม่มี ฮะ Da wäre es doch gewesen, oder?
Kaputt gemacht.
เออ
Oh.
โอ้
ดูขอนหายไปไหน
Oh. Oh.
ขอนหายค่ะ
ใช่ป่ะตรงนี้
ใครทำพังรถมั้ง
ตรงนี้ ไม่มีนะ
ไม่มีละ ก็กลับบ้านค่ะ ขอนหาย
แปลกมากดอกนี้สวย